สวัสดีวันหยุดค่ะทุกๆท่านคะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะสำหรับวันหยุดวันนี้ก็จะพามาไหว้ตาไข่หรือว่าไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์แต่นี่คือวัดสว่างอารมณ์แคแถวนครชัยศรีค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือไอ้ไข่สามนครนะคะ ก็จะมีนครศรีธรรมราช นครปฐมและก็นครชัยศรีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีเดินทางด้วยรถสาธารณะนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านถามมาว่าเดินทางไปวัดสว่างอารมณ์ยังไงนะคะ เริ่มจากรถไฟฟ้า BTS ค่ะ สถานีสยาม ไปลงที่บางหว้านะคะ นั่งฝั่งห้างสยามเซ็นเตอร์วันค่ะ พอไปถึงสถานีบางหว้านะคะ ลงบันไดมาเลี้ยวซ้าย เดินไปตามทางเดินยาวๆแบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นสะพานลอยนะคะ สะพานลอยมีอันเดียวไม่มีเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะ พอเดินลงมาก็จะเห็นแท็กซี่จอดอยู่ฝั่งขวามือนะคะ เรียกไปสถานีขนส่งหรือว่าสถานีสายใต้ใหม่นะคะ แล้วเดินต่อไปที่วินรถตู้ค่ะ สามารถถามคนแถวๆนั้นได้นะคะ ว่าวินรถตู้อยู่ตรงไหนค่ะ นั่งสาย 88 กรุงเทพสุพรรณนะคะ ชานชาลาที่ 7 อย่าลืมบอกคนขับด้วยนะคะ ว่าไปลงวัดสว่างอารมณ์ค่ะ พอถึงแล้วนะคะก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ ค่ารถก็ 20 บาทนะคะ พอเดินทางไปถึงวัดสว่างอารมณ์ค่ะ ก็จะเห็นศาลาพระราหูนะคะ ไว้ให้เราไหว้ขอพรอยู่ตรงนี้ค่ะ
เนี่ยการันตีของดีของหลวงพ่อแป๊ะเช็คอินด้วย
จากนั้นก็จะเดินไปข้างในนะคะศาลาไอ้ไข่ก็จะตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะ ศาลาหลังใหญ่ๆตรงนี้ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนไว้สำหรับให้เช่าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ในศาลาด้วยนะคะ วันที่ไปก็เจอท่านเจ้าอาวาสหลวงพ่อแป๊ะท่านก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ญาติโยมก็เข้าแถวรอยท่านเจอมากมายเลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีที่จุดประทัดค่ะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆศาลานะคะ ญาติโยมมากมายเลยค่ะ หน้าศาลาก็จะมีรูปปั้นไข่นุ้ยอยู่ตรงหน้าศาลาตรงนี้นะคะ พอเช่าบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วก็จะจุดธูปด้านล่างศาลานะคะ มีคาถาบูชาไอ้ไข่อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่รอบๆศาลาไอ้ไข่ก็จะมีรูปไก่ชนค่ะ มีมากมายหลายพันตัวเลยนะคะ ปักธูปไว้ด้านล่างศาลานะคะ ของบูชาอื่นๆก็นำขึ้นศาลาได้ค่ะ
ไอ้ไข่วัดเจดีย์วัดสว่างสามนครมาขอพรกันได้นะ มาทางด้านนี้เลยครับนะ
ส่วนประทัดก็นำมาจุดด้านล่างค่ะ ค่ะถ้าหากท่านไหนยังไม่มีเวลาหรือว่ายังไม่มีโอกาสไปที่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราชก็แนะนำมาที่วัดสว่างอารมณ์ได้นะคะ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายที่ยังไม่ได้กล่าวถึงค่ะ เดินทางมาไม่ยากค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ